สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้พี่นี่อยู่ทางทางหลวงหมายเลข 24 ก็คือช่วงอำเภอนางรองด้านหลังของผมกับไปสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีข้างหน้าเฮาก็เป็นตัวอำเภอนางรองก็คือคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปอำเภอชำนิ <laughs> ก็คือว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนลัดไปทาง แยกวัดขุนกล้องนี่แหละทุกคนปกติพี่น้องมาจากทางด้านหลังหรือประโคนชัยนะถ้าว่าไปตัว อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์น่ะเข้าเมือง นางรองนะครับ ทุกคนจะไปเลี้ยวขวาอยู่ตรงแยกไปรษณีย์แต่ผมจะพาเลี้ยวแยกนี้เลยไฟแดงแรกนี้เลยออกซ้ายไปโนนดินแดงทันบ่ ออกซ้ายไปโนนดินแดงตรงไปกรุงเทพนครราชสีมาเฮาเลี้ยวขวา <laughs> เลี้ยวขวาได้พี่น้องเลี้ยวขวากับเลี้ยวขวาตรงวัดขุนก้องอันเดียวกันด้านขวามือเห็นว่านั่นก็คือวัดขุนก้องแน่ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนเพจ <laughs> ถนนไทยแลนด์อย่างลานวิทูลโทรทัศน์วุฒิไข่สดเสริมสมบัติสังฆพันธ์คนละยำละหารทรายและสำราญเฟอร์นิเจอร์เหลืออีกโจพารวย นี่เอาอำเภอนางรองร้านใดเด็ดร้านใดเจียวกาแฟร้านใดแซ่บคอมเมนต์มา เดี๋ยวจะไปกินจะไปชิมผมนี่เพจถนนไทยแลนด์มักกินกาแฟได้ ไปเบิงนี่ก็คือเป็นทางชุมชนเลยพี่น้อง บ่เป็นทางลัดเด้เป็นทางลัด <laughs> ลัดก็คือเฮาบ่ต้องไปติดไฟแดง2ไฟแดงแม่นบ่ก็คือเฮาจะมาติดแค่ไฟแดงตรงวัดขุนกองแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามา หลายคนนี่จะแล่นตรงไปเลี้ยวขวาตรง แยก ไปรษณีย์นางรองนี่เฮาออกมานี่เลยเห็นบ่รถไอ้บรรทุกเพิ่นก็ยังมาทางนี้เลยทุกคน นี่ก็เป็นชุมชนนะทุกคน นะผู้ใดอยากเป็นสปอนเซอร์หลักเพจถนนไทยแลนด์นะจัดมา <laughs> จัดยังล่ะก็คือจริงๆแล้วเพจถนนไทยแลนด์นี่ก็ การที่จะออกมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ติดตามรับชมแบบนี้ได้นี่ก็มัน ต้องมีค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันรถออกมาถ่ายคลิปมันนะทุกคน เพราะผมมีงานประจำของผมอยู่ก็คือรับจ้างเหมารถขับรถนะผู้ใดต้องการใช้บริการคันนี้ล่ะวีออสคันเล็กๆนี่นะในเขตอำเภอโนนดินแดงนะหรือว่าจะเป็นประคำละหารทรายนางรองกับใช้บริการจะไปกรุงเทพกรุงไทยแชทเข้ามาถามรายละเอียดได้ว่า จากนางรองเนี่ย ไป สนามบินสุวรรณภูมิหรือไปกรุงเทพเนี่ยจักบาทละแอด แชทเข้าไปถามรายละเอียดได้ต่อรองราคากันได้ก็ว่ากันไปนี่ ข้างหน้าแล้วเขาจะออกขวาเลยได้บัดนี้ถ้าออกซ้ายก็ไปติดไฟแดงหรือออกซ้ายนี่ตรงดิ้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 งตรงขนาดไหนตรงดิ้งไปฮอดเขาช่องตะโกเลยพี่น้องก็จะผ่านประคำนักประคำแล้วก็นุ่นนี่แดงเขาช่องตะโกเขาออกขวาเป็นอย่างคือออกขวาแล้วออกขวาไปได้ได้แน่ละแอด ออกขวาไปได้ได้ไปชำนินี่ที่เคยไปอยู่ประจำเนาะไปอำเภอชำนิ อำเภอลำปลายมาศอำเภอชุมพวงอำเภอปะทายอำเภอศรีดาไปขอนแก่น <laughs> ไปขอนแก่นไปอุดรได้อ่ะมา แม่มาขามมา ให้แม่เราขามมาก่อน มาสวนมาสวนมา ผมออกขวา ใจเย็นวีออสคือกันครับนี่ ขอบคุณพี่ฟอร์ดเรนเจอร์ดุดันไม่เกรงใจขอบคุณครับ <laughs> นี่ ขับรถกับบ่มีไฟแดงเขาก็ต้องใส่ความเอื้ออาทรของเพื่อนร่วมทางในลักษณะนี้แหละพี่น้องไปได้มาได้กับญาติจองหองแล้วก็เห็นแก่โตอันใดพ่อยวนให้กันได้ก็ไปเพื่อความปลอดภัยของการใช้รถใช้ถนนกฎจราจรมันมีไว้แต่กฎทางจิตใจนะมีเอื้ออาทรให้กันให้กันดีเยี่ยมเหมือนกันนะพี่น้องเนาะ ครับขี่ปลอดภัยกันสุขุสุคน ตรงนี้เขาเอิ้นทางหลวงหมายเลขหยังล่ะพี่น้องข้าตะไฟข้าตะเว้า เทที่นี่แน่นั่นล่ะอย่างที่ว่าเดี๋ยวผมสังเกตรถวีออสคันนี้เพิ่นคือแลนแอลแบบเหมือนรถเสียศูนย์เนาะว่าบ่พี่น้องเนี่ยคันนี้เนาะเหมือนรถเสียศูนย์เพิ่นไอ้ดากเพิ่นสิออกก้อนหนานะอ้าวครับขี่ปลอดภัย ว่าแล้วก็เดี๋ยวเบิ่งทางหลวงก่อนผมเปิดเบิ่ง GPS จักหน่อยก่อนมันทางหลวงหมายเลขอะไร เอ๊บอึบอ่ะเบิ่งทางหลวงนี่ ในเมื่อ ให้คำตอบยากก็เปิด GPS เลย ทางหลวง หมายเลขหยังเอานี่ อ๋อ โอ้ยโทรศัพท์ผมแม่ ทางหลวงหมายเลข2073ทุกคน ถนนสายนี้สายนี้2073นางรองลำปลายมาศ ไปเอาหอดลำปลายมาศบ่ค่อยว่ากันที่แน่ๆไปเบิ้งถนนชั้นเดียวแม่ เฮ้ยพาอีหลาน้อยย้อนสอนโอ้ยย้อนสอนอีหลี <laughs> ก็คือคาดว่านะไป เบิ้งบรรยากาศถึงถนนช้ำนี้นี่ก็น่าจะได้เห็น บรรยากาศมุมสูงแน่นอนแต่ว่าจะเห็นอยู่มุมใดแก่ใดรอเถอะเบิงรอเถอะเบิง พี่น้องหลายคนน่าจะมักบรรยากาศภาพมุมสูงและจัดไปเอาเข้าเป็นถนนสองเลนสวนและบัตรเนี่ย สองเลนสวน ก็ หลายคนก็มักเนาะภาพมุมสูงหลายคนก็มักภาพลักษณะนี้ มีทุกรูปแบบพี่น้องเพจถนนไทยแลนด์จัดถนนไทยแลนด์ทุกรูปแบบก็คือเอาเป็นว่าเพจถนนไทยแลนด์นี่จะนำเสนอเรื่องเล่าถึงท้องถนนแล้วก็บรรยากาศสองข้างทางบรรยากาศสองข้างทางนี่ก็เพราะว่าจะเป็นสถานที่เที่ยวร้านอาหารร้านกาแฟนะครับทุกคน แต่ส่วนหลายนะเพจถนนไทยแลนด์ไปเห็นบรรยากาศสองข้างทางมุมสวยๆนี่ก็ อดที่จะถ่ายมาฝากพี่น้องบ่ได้ แต่ที่แน่ จุดประสงค์หลักเลยเวลาถ่ายคลิปมาให้พี่น้องให้ได้เบิ่งนี่ก็คือคลายความคิดถึงบ้านหลังคนหลายคนนี่ออกไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่ต่างบ้านต่างเมือง เป็นอย่างต่อละแอด <laughs> การตั้งอื่นน้ำลายก็คือเวลาไปเหตุงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนี่มันคิดฮอดบ้านนะแอดก็เอาความรู้สึกของแอดครั้งหนึ่งในชีวิตเราไปเหตุงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยคิดฮอดบ้านสมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลของสิเด้พี่น้องการที่เห็นนี่เวลาข่าวทีวีโทรทัศน์นะช่อง7ช่อง3เนี่ยเพิ่นออกข่าวถ้าเห็นถนนบ้านเจ้าของแน่จักหน่อยนี่โอ้ยดีใจหลาย สิแชร์ก็แชร์บ่ได้สมัยก่อนมันบ่มีโซเชียลแบบนี้แม่นวะสมัยก่อนมีมือถือนี่ก็มีแต่ปุ่มกดโทรหาอีพ่ออีแม่พ่อเฮ็ดหยังอยู่แม่เฮ็ดหยังอยู่กินข้าวยังได้ซ้ำนั่นคู่มือนี่มันทันสมัยหั่นนะมันเห็นหมด คลิปนี้พ่อผมแม่เบิ่งก็นั่งเบิ่งแม่ผมก็นั่งเบิ่งคือกันละเบิ่งนี่เวลากลับบ้านยามแลงๆนี่เราก็สิมักแอบมาเบิ่งนะบ่ฮู้เด้ แม่เพิ่นบ่ฮู้โตเด้ว่าเขาไปเบิ่งลูกเนี่ยเพิ่นบ่กล้าบอกดอกมันคือเวลาโพสต์สตอรี่นี่เพิ่นเข้ามาเบิ่งนี่เห็นหมดเด้ <laughs> เอ้าอีหยังข้างหน้ามีหยังเนาะ จังไดนี่บ่มีรถเด้นี่ บ่มีรถเด้นี่หรือว่าจังไหนอ๋อมีรถพ่วงนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่เห็นบ่ทุกคนอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าการใช้รถใช้ถนนมันเกิดอะไรขึ้น เบิ่งเหตุการณ์ก่อนทุกคน เอาเว้านำกันเว้าไปอีกเว้าต่อใกล้จะฮอดชำนิแล้วบ่ไกลอำเภอชำนินะทุกคนก็หลายคนสงสัยว่าเพจถนนไทยแลนด์คือเว้าอีสานจ้อยๆละโอ้ยเคยเว้าไทยเว้ากลางแล้วพี่น้องบ่ค่อยมักกันนะ อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเพจถนนไทยแลนด์คือว่าอีสานมันจะเป็นเพจอีสานบ้านเฮาแล้วเพจอีสานบ้านเฮาก็ได้เพจถนนไทยแลนด์ก็ได้พี่น้องผมเอา ส่วนใหญ่มาปรับประยุกต์ เป็นอย่างมาปรับประยุกต์แบบไหนทุกคนก็คือสมัยก่อนเนี่ยเพจถนนไทยแลนด์เริ่มต้นเนี่ยผู้ใดติดตามทางผมตั้งแต่แรกๆเนี่ยจะเห็นผมเว้าไทยเว้าไทยเว้าไทยแล้วคนไม่ค่อยดูฮะนะยังเสียนะผมก็เลยมานั่งย้อนกลับไปคิดเนาะว่า เพจถนนไทยแลนด์เฮ็ดจังไดคนจะติดตามเนาะสมัยก่อนผมเฮ็ดเพจนนดินแดงบ้านเฮาหรือเพจแอดมินบ้านเฮาปัจจุบันนี่นะทุกคนผมเว้าอีสานจ้อยๆนะทุกคนเว้าอีสานจ่อยๆผมก็เลยลองเอามาประยุกต์เบิ่งว่าเพจถนนไทยแลนด์เว้าอีสานมันจะเป็นจังไดแน่เหรอ พามาเว้าอีสานเท่านั้นโอ้คนมากหลาย FC มากหลายผู้ใดฟังบ่เข้าใจต้องขออภัย ต้องขออภัย มันกะใกล้เคียงกันแหละเนาะพี่น้องภาษาอีสานภาษากลางภาษาใต้ภาษาเหนือ หลายคนถามว่าแอดเว้าภาษาใดได้แน่ ผมภาษาประเทศไทยเนาะเอาเป็นภาษาประเทศไทยผมเว้าใต้ได้ ผมบอกอีสานได้ ผมบอกภาคกลางได้เว้าได้อยู่3นะ3สำเนียงเนาะต้องบอกว่าเป็นสำเนียงอีสานสำเนียงใต้ใต้ก็คือภาคใต้เลย ผมแรงใต้ได้นะทุกคนพอว่าอะไรก่อนผมก็อยู่จังหวัดระนองเอ้มันจะทองแดงจักหน่อยเพราะว่าได้เว้าโดนแล้วนะแต่ภาคเหนือที่ผมเว้าบ่ได้นะพี่น้องเนาะ นะว่าถึงภาษาเนาะต่อไปก็เบิ้งถนนน้ำกันต่อทุกคนนี่ละถนนหลายคนว่าเอ้ยคือเว้าดูแท้ <laughs> หลายคนบอกว่าโอ้แอดคือเว้าดูแท้คือเว้าคักเว้าแน่แท้นะโอ้เห็นว่าแอดได้เว้าดูเว้าเนี่ยถนนระยะทาง50กิโลนี่แอดก็บ่ได้เว้าถึง50กิโลดอกบางทีเห็นบ่บางคนสังเกตบ่ว่าบางช็อตบางตอนผมตัดออกไปก็ไปโพตรงนั้นเลยไปโพตรงนั้นเขาก็บ่ได้เว้าตลอดดอกประมาณนั้น แลนแลนแลนมาเรื่อยๆมาฮอดเอิ้นหมู่บ้านอย่างเนี้ยเขตชำนิละมั้งนี่แม่นบ่ฮอดเขตแฮฮอด <laughs> ลิ้นพันกันเขาเอิ้นองค์การหมู่บ้านสิงห์อ๋ออำเภอนางรองอยู่อำเภอนางรองอยู่ทุกคน ลูกพี่ผมขอแซงซ้ายหน่อยเด้อเจ้าบ่หลบให้แอดแซง <laughs> แซงซ้ายก็ได้ไปเรื่อยๆทุกคนเนาะ ฮอดบ้านสิงห์อยู่ลืมไปว่าบ้านสิงห์นี่บ่แม่นสิงห์มิวสิกเด้ทุกคนบ่แม่นนุกกับปายเด้ก็คือบ้านสิงห์นี่ก็คือมันจะมีวัดแห่งหนึ่งที่มีความสวยงามอลังการมากๆเขาจะขับรถเข้าไปวนเบิ่งก่อนบ่เอาสิ แอดพาเข้าไปเบิ่งก่อน อาจจะขับรถเวียนแวะเข้าไปเบิ่ง จักหน่อยก่อนจะไปฮอดโตอำเภอชำนิทุกคนออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายเนี่ย นี่ผมจะพาทุกคนออกซ้ายนี่ทุกคนผมเคยพาทุกคนมาแล้วล่ะแต่สิมาอีกมาเบิ่งว่า ฮอดใดแน่แล้วนี่ถนนสายนี้มันไปตรงไปออกใดได้แน่นี่ไป เอียงนี่ห้วยแถลงบอกหรือว่าไปทางใดได้แน่ผู้ใดหูลองคอมเมนต์มาเบิ่ง นี่ฮอดแล้วทุกคน ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว เพิ่นเอิ้นว่าวัดอีหยังทุกคนเอาให้ทายวัดอีหยังวัดอีหยัง เป็นวัดหรือเป็นสำนักสงฆ์หรือที่พักสงฆ์หรือจังไหนรอทะเบิ่ง นี่หินล้วนๆเลยทุกคน ก็คือวัดภูม่านฟ้าผมเคยพาทุกคนมารอบนี้รอบที่3รอบก่อนพูดขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มา นี่เห็นบ่ทุกคนอลังการงานสร้างเขาเอิ้นว่า วัดภูม่านฟ้าเพิ่นจะเฮ็ดเป็นคือจังอันปราสาทเขาพนมรุ้งนี่บ่หรือจังไหน นี่ เพิ่นสร้าง น่าจะสร้างโดนเติบอยู่ จากที่เคยสัมภาษณ์นะ สัมภาษณ์ คนเฮ็ดงานนี่แหละเพิ่นว่า รุ่นเฮานี่น่าจะแล้วบ่รุ่นเฮานี่หมายถึงรุ่นผมเนี่ยตอนนี้ผมอายุ30กว่า บ่น่าจะเสร็จนะทุกคนเฮ็ดไปเรื่อยๆนะเอาเป็นว่าประมาณว่า7ชั่วโคตรอย่างประมาณนี้นะก็จะแล้วหมายถึง คือเฮ็ดไปเรื่อยๆแม่ทุกคน รายละเอียดผู้ใดที่อยากพอฮู้นะคอมเมนต์มาได้ผมบ่อยากเว้าลึกรายละเอียดลึกกว่านั้นเพราะว่าผมบ่มีความรู้ เห็นบ่ทุกคนอลังการนี่เขตอำเภอนางรองเนี่ยทุกคนอำเภอนางรอง ส่วนเขาพนมรุ้งนี่อยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติเด้จังหวัดบุรีรัมย์คือกันนี่ก็จังหวัดบุรีรัมย์ทุกคน นี่อำเภอนางรองกำลังสร้างขึ้นใหม่เลยทุกคน นี่ โอ้โหหลุม ใหญ่โตอลังการสาธุนี่ ผมจะออกซ้ายไป เฮ็ดใหญ่โตคักพี่น้องเอ้ยนี่สาธุพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นบ่ นี่เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่ง ผม รอบที่แล้วนี่บ่ทันได้ตรงเนี้ยบ่ทันได้ เฮ็ดนะทุกคนรอบที่แล้วที่ผมมานะ ผู้ใดมีความรู้หรือว่ารายละเอียดของวัดแห่งนี้นะทุกคนคอมเมนต์มาคอมเมนต์มา นี่ มาดูนะมาดูกันเลยหูว่าต้องเลี้ยวมุมใดแก่ใดนี่ผู้ใดมาก็ตามนี่เลยตามที่แอดมินถ่ายคลิปนี่เลยครับ นี่ โอ้โหเขาเอื้นยังละตรงนี้ สวยงามนะนี่หินเจาะหินแกะสลัก นั่นก็สถานที่เตรียมนะทุกคน นี่ คลิปนี้ผมบ่น่าจะได้พาทุกคนย่างเบื้องบรรยากาศดอกพอ คลิปนี้ที่ผมถ่ายอยู่แล้วก็จะออกอากาศผมบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้เธอทุกคนที่ตามผมก็จะหูอยู่ว่าผมบาดเจ็บรถนะอุบัติเหตุนะรถข้อเท้าพลิกเกือบหักนะแต่บ่หักโอ้โหพุ่นนะอลังการ ผมคือสิมีวาสนาอยู่ ได้ถ่ายคลิปบ่น้อนี่เนาะ หมายถึงถ่ายคลิปตอนเซตสมบูรณ์นะ มาเบิ่งมุมนี่ทุกคนเห็นบ่พุ่นนะ เอาแสงโอเวอร์ <laughs> โอ้ยยังแสงโอเวอร์นี่สาธุทุกคนเห็นบ่ อำเภอนางรองนี่บ้านสิงห์นะครับผมบ้านสิงห์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์โอ้ทุกคนสะออน เอาวนเวียนนะให้เบิ่งสำนี่ล่ะให้ผมหายดีเดี๋ยวผมจะพาทุกคนย่างเบิ่งถ่ายคลิปย่างเบิ่งบรรยากาศภายในวัดแห่งนี้เลยทุกคนตอนนี้ขาผมเอาตรงๆกะย่างบ่ได้นะกลับรถออกก่อนเฮา นี่ กลับรถออกก่อน พุ่นนะอู้สมัยก่อนตรงนี้เป็นพื้นเรียบเด้ทุกคนบ่ได้พื้นใหญ่เด้เพิ่นถมดินขึ้นอีกนะทุกคน นี่ เพิ่นถมดินขึ้นอีกก็เลยสูง นะไว้ให้สุขภาพผมปกติดีหรือว่าขาผมย่างได้เดี๋ยวผมจะมาไทยให้เบิ่งทุกคน นี่ก็หลวงปู่ทวดบ่นี่ แม่นบ่สาธุแม่นอีหลีทุกคนหลวงปู่ทวดทุกคนนี่ นี่หลวงปู่ทวดเห็นบ่นี่ สาธุเนาะตะแคงกล้องนะตะแคงกล้องเบิ่ง ไปออกไป อย่าเพิ่งไล่ตาผมมองซ้ายมองขวาเห็นบ่ มองที่ผมเปิดกระจกรถกระจกให้เบิ่งมันลักษณะนี้รถเคนเยอะมากเลย รถเคนหลายคัก ไปออกไปอำเภอชำนิกันต่อไปหาแนวกินก่อนที่ผมจะ ไปถ่ายภาพมุมสูงอยู่มุมใดแก่ใดรอเถอะเบิง ส่วนสถานที่แห่งนี้เดี๋ยวไว้อีกคลิปหน้าที่ผมมีโอกาสได้มาถ่ายพายางเบิงนะพี่น้องนะเดี๋ยวผมจะสอบถามว่าสามารถบินถ่ายภาพมุมสูงได้บ่นะต้องถามก่อนต้องขออนุญาตก่อนนะ คุณนะเพิ่นจะเป็นเฮ็ดเป็นเจดีย์คือ เขาบนนุ่มรุ่งอ่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไป ออกไปสาธุ วาสนาโอกาสหน้าสิมาไทยมาเผยแผ่ให้พี่น้องทั่วประเทศทั่วโลกได้เห็นว่ามีสถานที่แห่งนี้อยู่อำเภอนางรอง นี่กลับออกมาแล้วทุกคนเลี้ยวซ้ายไปชำนิ ตรงไป ตัวจังหวัดบุรีรัมย์บอกตามป้ายบอกว่าไปจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยตรงไป ออกขวาก็ไปอำเภอนางรองที่เฮามาบางหันนะครับ มาเบิ่งรถกระบะคันนี้เพิ่นจะไปทางไหนคือบ่มีไฟเลี้ยวส่งสัญญาณผมก็เลยบ่กล้าทะลุออกซ้ายไป <laughs> น่าจะตรงไปหรือจังไหนตรงไปอีหลี ขับขี่ปลอดภัย ผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางชำนินะมีปั๊มน้ำมันเด้อทุกคน ปั๊มเชลปั๊มพีทีเด้อรถผมนี่ยังผมนี่ผมเติม เชลเติมพีทีสิล่ะ บอกเพื่ออะไรวะ <laughs> บอกเพื่ออะไรก็คืออยากบอกว่าถ้าผู้ใดผ่านมาแถวดีมีปั๊มเชลปั๊มพีทีฮะผู้ใดเป็น FC แฟนคลับเชลกับพีทีเป็นพ่อได้เติมนะ <laughs> นี่ ถนนกับประมาณนี้เนาะเลนสวน ถนนสายนี่นั่นล่ะอย่างที่บอกไว้ข้างต้นคลิปก็คือทะลุไปหาหลายๆจังหวัดบ่ว่าจะเป็นนครราชสีมาไปขอนแก่นก็ได้ไป อุดรก็ได้เนาะทุกคนเนาะถนนสายนี้ ฉะนั้นแล้ว ผู้ใดที่สัญจรผ่านถนนสายนี้กลับบ้านกลับซองก็ระมัดระวังจักหน่อยมันเป็นพื้นที่ชุมชนการเกษตรเนาะจะมีรถไถรถอีแต๊กยามเช้ายามแลงนี่นะ หลายพี่น้องเพิ่นสัญจรไปให้ไปหน้าสิก็ ลังคันรถกับบ่มีไฟก็ให้ดีเนาะ พี่น้องชาวนาหรือชุมชนแถวนี้ก็เวลารถการเกษตรบ่ว่าจะเป็นรถอีแต๊กรถอีแตนติดไฟท้ายไฟหยังให้ชัดเจนนะเพื่อความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทาง อ้าวข้างหน้าเป็นซีเลนสวนหรอบ่นะ ซีเลนสวนมาซีเลนคู่ขนาน <laughs> โอ้นี่ แถวนี้อำเภอชำนินี่บ้านยังของอำเภอชำนินี่ เนี่ยมาบินโดรนแถวนี้บ่ทุกคน เบิ่งถนนแถวนี้บ่เนาะ เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเขาไปในตัวอำเภอชำนิก่อนไปหาแนวกินก่อน คืออยากกินก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆสดน้ำแซ่บๆนะตอนนี้อำเภอชำนิอะลองส่งเสียงมาเบิ่งว่าทางอำเภอชำนิมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไหนเด็ดๆลูกชิ้นแซ่บๆนะ คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา ชำนินี่ก็เป็นอำเภอน้อยๆนะทุกคนซึ่งเป็นทางผ่านคือกัน เป็นอำเภอน้อยๆมีเซเว่นอยู่เด้เห็นว่ากันไดมีบ่มีบ่หรือว่ามั่วแอดมั่วบ่มีเซเว่นบ่ อำเภอชำนินี่ ว่าจะเข้าไปหาซื้อ ไส้กรอกฮอทดอกกินจักหน่อย แต่ถ้าได้ร้านอาหารตามสั่งเป็นจำพวก ร้านก๋วยเตี๋ยวได้นี่ก็ดีนะถือว่าโอเคอยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวภาพมุมสูงเนี่ยผมจะมาถ่ายแถวนี้ล่ะทุกคนรอแต่เบิ่งเด้อ ผมจะมาบินโดรนถ่ายแถวนี้ล่ะ อำเภอชำนินี่ล่ะทุกคน รอแต่เบิ่ง โอ้ ถนนสี่เลนเฮ็ดเสร็จแล้วดีเติบดีเติบแต่ว่ากะไฮแลนด์ได้โดนๆได้หลายๆปีเด้อ <laughs> ได้หลายๆปีรู้สึกว่าถนนสายนี้เสร็จประมาณปีนี้แหละ เสร็จประมาณปีนี้แอดเสียดายแอดบ่ได้มาถ่ายช่วง เจ้าหน้าที่เพิ่นก่อสร้างอะเนาะแต่มาถ่ายช่วงนั้นก็จะได้ติดตามและบันทึกไว้เก็บบันทึกเรื่องราวไว้ระหว่างเฮ็ดกับเฮ็ดเสร็จแล้วเนาะ มาเบิ่งว่าจะใช้งานได้จักปี เดี๋ยวมองหาร้านก๋วยเตี๋ยวกัน น่าจะมีนะร้านก๋วยเตี๋ยว แถวใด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  จริงๆอาหารเนี่ยที่ผมมักที่สุดเลยผมมักข้าวขาหมู <laughs> แต่มีข้าวขาหมูนี่ก็ดีเลยทุกคนมีบ่ชำนิ นี่ฮอดตัว เทศบาลนะอันนี้ก็โรงเรียนอนุบาลชำนิ อำเภอชำนิที่ว่าการอำเภออยู่แกใดนี่เดี๋ยวผมมองหาร้านก๋วยเตี๋ยวก่อน นี่มีบ่ มีร้านนั่นอยู่ดิ อ่ะประมาณนี้ทุกคนผมหาแนวกินก่อนผมบ่รู้ว่าชำนิมีหม่องใดแซ่บหม่องใดนัวกะ คอมเมนต์มาได้ EP ต่อไปผมน่าจะ มาหาอยู่หากินได้ <laughs> คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ